สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่าน นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับ EP นี้ผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp เป็นแบรนด์ของ NPE รุ่น C 2002นะครับเข้ามา1ตัวครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ เป็นชิป เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 13 เดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับ NPE C 2002 ตัวนี้ ยอดนิยมอีกซีรีส์หนึ่งนะครับของแบรนด์ ณัฐพงษ์ซาวนะครับหรือว่า NPE นะครับด้านในเดิมๆนะครับ ตัวนี้เดิมๆผมไม่ได้เปิดฝานะครับ ด้านในเดิมๆดู body โดยรวมนะครับ สภาพสวยนะครับ ผม ไม่มีรอยขูดขีดนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ สีเดิมๆนะครับ body เดิมๆ ท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 8,000 กับอีก 300 บาทนะครับสวยๆนะครับ 8,000 กับอีก 300 บาทนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับ แล้วก็ 087-421-7464 นะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่ ชื่นชอบน้ำเสียงนะครับของ NPE C 2002 ขับเสียงกลาง 12 นิ้ว 15 นิ้วนี่ channel ละ 2 3 สบายๆนะสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเอาไปขับ sub bass นะครับ ขับ sub bass 18 นิ้วโครงหล่อ ก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับผมข้างละ 2 นะครับ ลงที่ 4 โอห์มนะครับกำลังวัตต์ที่ไม่เยอะนะครับ หรือว่าโครงปั๊มนี่ สบายๆเลยนะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 3 นะครับ สำหรับ NPE C 2002 ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่วงการเครื่องเสียงของเรารู้ดีนะครับสำหรับแบรนด์ณัฐพงษ์ซาวนะครับ หรือว่า NPE ในรุ่น C 2002 นะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ สีเดิมๆนะครับผมสีเดิมๆมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของสัญญาณ Input นะครับ สัญญาณ Input ออก มาจาก cross นะครับ แล้วก็จะเป็นสัญญาณ Output นะครับ ออกสู่ลำโพงนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผมแจ้งไว้เลยนะครับ ผม สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของสินค้าที่ยังอยู่นะครับ สินค้าที่ยังอยู่ก็จะมีในส่วนของแหลมจรวดนะครับ พาชมนิดหน่อยนะครับผม แหลมจรวดนะครับ โซนนี้ ก็จะมีในส่วนของอบอ้อมนะครับ PA นะครับผม PA ตอง8นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 450 บาทรวมจัดส่งให้นะครับสำหรับ อบอ้อมนะครับ จะอยู่ที่ 300 บาทนะครับ ใครสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น 21 นิ้ว 21 นิ้วจะเป็นในส่วนของตัว อบอ้อมท้ำนะครับ พงสีแดงนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ ทำ1,500 วัตต์นะครับ21 นิ้วตัวนี้ดอกละ 3,000 บาทนะครับ เราจะเป็นโกโบรินะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับสำหรับโกโบริ โครงหล่อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ15 นิ้วนะครับ18 นิ้วโครงปั๊ม MS นะครับราคาถูกๆนะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับพริกขี้หนูนะครับผมพริกขี้หนูตอนนี้เหลืออยู่4ดอกนะครับ ดอกเดิมๆเลยสำหรับพริกขี้หนู12 นิ้วนะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นแหลม ของ K-Power นะครับของ K-Power 510นะครับตัวนี้510นะครับ K-Power เหลืออยู่4นะครับแล้วก็จะเป็นโปร Eurotech แล้วก็กิฟนะครับ หลักปากเป็นปากไลเลนะครับตัวนี้พร้อมปากนะครับขายในราคาอยู่ที่950 บาทนะครับขายในราคาอยู่ที่950 บาทนะครับส่วนพริกขี้หนูนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,000 กับอีก50 บาทนะครับค่าส่งก็บวกอีก50 บาทเป็น 1,000 กับอีก100 บาทนะครับ สำหรับพริกขี้หนู12 นิ้วนะครับ มาดูในส่วนของ Behringer กันบ้างนะครับ mix อนาล็อกนะครับผมตัวนี้อนาล็อก13 12 ช่องนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติทุกช่องนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับปล่อยในราคาที่ 5,000 บาทนะครับพร้อม rack ไม้นะครับผม rack ไม้สีดำนะครับ 5,000 บาทนะครับจัดไปนะครับใครสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับมีตัวนี้มีเอฟเฟกให้ถึง2ห้องนะครับเอฟเฟกตัวสีส้มนะครับ ส่วนออกจะเป็นสีแดงนะครับออกถึง2ออกนะครับสำหรับตัวนี้ เสียงดีนะครับสำหรับตัวนี้ Behringer นะครับแต่ก่อนนี้ราคาสูงมากนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับจัดไปนะครับผมราคาพิเศษไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ32 ช่องนะครับตัวนี้ย้ำว่าเป็นตัว32 ช่องนะครับเอฟเฟกต์2ห้องนะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ EP นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับท่านไหนที่สนใจสินค้ามือ2มือ1มือ2ก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมีเยอะนะครับผมอีกโซนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power amp นะครับผม power amp ราคาถูกๆนะครับ ราคาถูกๆขับเสียงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็น Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech Pro 2009นะครับซิงกิว่านะครับ S 3600นะครับผม เยอะนะครับกิฟนะครับ Power Amp 4 Channel นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น A-Lab นะครับ A-Lab ตัว 4.2 นะครับตัวนี้ 12,000 บาทนะครับสำหรับ A-Lab นะครับแล้วก็เป็น Yamaha นะครับ Yamaha ตัวนี้จะเป็น P700 P7000S นะครับ Yamaha นะครับ ส่วน FA นะครับ FA ก็ยังอยู่ครับ DX 5000 นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว 3600 RMS นะครับตัวนี้ก็ขับ18ข้างละ2ข้างละ3ได้นะครับสำหรับ Power Amp ค่าดีนะครับค่ายดีค่ายดังทางชัยภูมินะครับแต่เป็นตัวรุ่นเก่านะครับเป็นตัวแจ็คโฟนนะครับทั้ง2ตัวนะครับใช้งานปกตินะครับผมส่วน Watec ก็จะมี3600 RMS นะครับมีอยู่2แท่นนะครับ2400 RMS มีอยู่3แท่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ NPE นะครับผม NPE ตัวที่แล้วก็ยังอยู่นะครับใครที่สนใจตัวนี้ก็สวยนะครับผมสวยเหมือนกันนะครับ สนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับ AJ นะครับ Audio Jockey นะครับ AJ Microtech 3000 VZ นะครับผมมีตัว หน้าจางๆหน่อยนะครับหน้าใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสีเหลืองเข้มนะครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับส่วนตัวบนครับจะอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ มือสองนะครับตู้มือสองก็ยังพอมีอยู่นะครับให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับผมสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้นะครับ MP Power นะครับใบละ 1,750 บาทนะครับสำหรับช่างน็อตตัวนี้ 18 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้โบวี่นะครับ21 นิ้วนี่ขายใบราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับผม ด้านบนนะครับเป็นหน้าผ้านะครับ15 นิ้ว1x1 นะครับใบละ500 บาทนะครับ ได้จะเป็นตู้พร้อมดอกนะครับตัวนี้ตู้พร้อมดอก ใบละ 3,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใบละ 3,500 บาทนะครับส่วน W นะครับ W 100นะครับเหลืออยู่2ใบนะครับสำหรับตู้ W ตัวนี้นะครับใบละ 1,400 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตู้ W 100นะครับสำหรับตัวนี้ตู้ Armature Sub Bass Armature นะครับใบละ 3,500 บาทนะครับมีอยู่2ใบนะครับสำหรับตู้ sub bass 18 นิ้ว Armature นะครับ rack ไม้นะครับผม rack ไม้ rack ไม้ราคาถูกๆนะครับตัวละ400 บาทนะครับสำหรับ rack ไม้แวะเข้ามาชมได้นะครับใครที่ยังมองหา rack ไม้เอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ใส่ ในส่วนของ power amp นะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับราคาถูกๆนะครับผม ส่วนโซนนี้จะเป็นมือสองนะครับมือสองไฟพานะครับ ไฟพาแล้วก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ หลายตัวนะข้อต่อนั่งร้านก็มีนะครับตัวละ15 บาทนะครับผมสำหรับข้อต่อนั่งร้านนะครับไฟ ในส่วนของ smoke นะครับ smoke อยู่ที่ 1,700 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม rack นะครับ rack ไซมิกยามาฮ่า MG 166 XU ก็มีนะครับตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ ตอนไหนหาอยู่แวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 ครับส่วนนี้จะเป็นไฟ หลักนะครับ <coughs> ไฟสี เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับส่วนนี้นะครับผม ปากแหลมไลเล่นะครับปากไฟซอสนะครับผมเยอะนะครับ สายสัญญาณนะครับผม ส่วนนี้นะครับ EP นี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่สนใจสินค้า ที่ผมรีวิวไปนะครับผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านไหนที่ไม่ทันนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับแคปหน้าจอ inbox มาได้นะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ